สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เฮ้ย เป็นไง วันรอบที่แล้วเราทำ Engraving ของFN ไปใช่ไหมครับ เอ้ย รอบนี้เป็นของสไนเปอร์บ้าง ปั๊บ โอ้ย หมุนตัวยิง โอ้โห โอ้โห เป็นไง ของจริงไหมล่ะท่านผู้ชมยิงไม่โดนด้วย โอเค เรียบร้อยครับ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ผมขอเล่นแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ชุบ หมุนตัวยิง เฮ้ย ล้มได้ไงวะ ฮะ ไอ้โบ๊ทเอ้ย เดี๋ยวคอมมีครับ หน้าผมมี ตายไป ซ้ายมือผมมีครับ ตายไปครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาไม่ตายได้ยังไงอะท่านผู้ชม โกดัง เรียบร้อยครับ หน้าผมครับ โกดัง เรียบร้อยเพื่อน อยู่ไหนอีกครับ หลังผมครับ หมุนตัวยิง เฮ้ย เอ้ย เจอแล้ว โอ้ย เข้าหัว เรียบร้อยครับ เฮ้ย เพื่อนจะวัดเหรอครับ มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะเพื่อน ต้องเอาจริงหน่อยแล้วท่านผู้ชม ตายไป ตายต่อไป ตายเพิ่มไป อยู่ไหนอีกครับ เจ็บหนึ่ง โอ้โห เอาแคบก่อนแล้วกันครับ ไม่ต้องเล่นเพื่อน โกดังมีครับ เฮ้ย ตายไป ตายต่อไปครับ ไม่ต้องเล่นครับ โกดังครับท่านผู้ชม แคบครับ โกดังครับ โอ้โห ไม่ทัน คอมมีครับ ไม่ต้องเล่นเลยเพื่อน เรียบร้อย กระสุนหมดอีก เอ้ย หน้าผมก็มีครับ เยอะมาก โอ้ย ลม ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน โอ้โหย หมุนตัวยิงไม่สำเร็จครับ อ้าว ไม่มีใครอยู่อีก เฮ้ย มีอยู่ท่านผู้ชม งงดิเพื่อน งงดิเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยเลย ท่านผู้ชมเวียนหัวป่ะตอนผมหมุนยิงอะ เรียบร้อยครับ ชุบ ปั๊บ <laughs> หลังอีก แถวๆนี้แหละครับท่านผู้ชม หน้าคอมครับขวามือผม ตายไป <laughs> เอ้าเขาโดนใครยิงวะน่ะอ๋อตรงนู้นเหรอ มาแล้วโกดังมีครับท่านผู้ชม เอ้า แล้วผมโดนใครยิงอ่ะ
งง
โอ้โหเล่นปืนในตำนานซะด้วย เฮ้ยเปลี่ยนกระสุนแถวนี้ครับ เรียบร้อย นั่นไงว่าแล้ว โอ้ไม่หลบได้เอ้ยไม่พ้นได้ไงวะเนี่ย ชุบหมุนตัวยิง โอเคเรียบร้อย <laughs> ลุยครับท่านผู้ชมโอ้โหผมไปเกิดผิดฝั่งครับจบเลย อ่ะเจอหนึ่งครับ ตายไปหนึ่งครับ ตายเพิ่มไปครับ เมื่อกี้เขาน่าเอาเขาวิ่งตัดไปแล้วท่านผู้ชม เพื่อนตรงนู้นครับตรงนู้น เวรกรรม
ภารกิจล้มเหลว
ไม่นะเพื่อน <laughs> เพื่อนยังปาระเบิดอยู่ทางผมอยู่เลยครับโอ้ยจบเลยทิศไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้ครับ เจ็บ โอเคตายไป นี่เจ้าคิดว่ามันจะวิ่งง่ายขนาดนั้นเลยหรือฮะ ตายไปครับ อ้าวอย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับสวยเพื่อน ตายไปครับ คอมมีครับท่านผู้ชม จะออกไหมเอ่ย ตายไปครับ
ทีมของคุณ
โอเคเพื่อนเราไปเดินดักกันแบบเดิมเลยครับ ไอ้บ้าเอ้ยเขาเล่นยูซี่แพลตินัมด้วยท่านผู้ชม ตายครับ ตายเพิ่มครับ ตายต่อไป ไม่ต้องเล่นครับ วู้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดี๋ยวนะนี่เราเล่น sniper เหรอเราเล่นกลครับเนี่ย <laughs> ตายครับ เฮ้ย ตายต่อไปครับ ไม่ต้องเล่นครับ ผมได้ยินเสียงเท้าครับ ตายไปเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตายครับ หน้าผมมี โอ้โห ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เจ็บหนึ่งครับ โอ้ย โดนแสงอีกแล้ว เรียบร้อยระเบิดฟรี ตายครับ ถอยกลับให้ไวก่อน ขวาหรือซ้ายวะเนี่ยเฮ้ย ไม่ทัน เขาออกมาแล้วครับ กล่องเขียวมีโกดัง โอ้โห จบเลยผม ผมขอแค่อีก3 คิวก็น่าจะพอแล้วครับ ที่หนึ่งเขาบุกมาแล้วครับ ตายครับ ตายเพิ่มไปครับ อุ้ย ไอทิศ
อ้าวงงงสิควาย
ตายครับ โอ้โห กดไม่ทันท่านผู้ชม ทีนี้แหละผมว่าเรายับแน่นอนท่านผู้ชมมาฝั่งนี้แล้ว โอ้ย โดนระเบิดใครวะเนี่ย แคบครับ โอเค ตายไปเพื่อน ไอ้บ้าเอ้ย เล่นซะเกือบตายเลย โอ้โห ระเบิดมาเพียบเลยครับ กลับก่อน โอ้โห ไม่รอดครับ ผมบอกแล้วถ้าเรามาอยู่แดงเรายับแน่นอน โอเค ผมได้ระเบิดฟรีครับ โอ้โห เวรกรรม จังหวะไม่ค่อยเข้าเป้าเลยแฮะ เจ็บครับ เดินสวยหัวไปทีนึงรู้เรื่องเลยเพื่อน โอเคเรียบร้อยครับ ถอยมาก่อนท่านผู้ชม เปลี่ยนกระสุนให้พร้อมครับ ซ้ายมือผมตายไป ตายต่อไปครับ แคบครับ ตายไป เฮ้ย ตายเพิ่มไป คอมครับ ตายไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอเคอยู่ท่านผู้ชมเดินตัดมาเลยครับรอบนี้ ตายไปครับ ตายครับ โอ้โหไอ้บ้าเฮ้ยไปกดเลข3เฉยเลย ตายไปครับ โอ้ยกระสุนหมด โอ้ยเล่นซะเกือบตายเลยเว้ย แคบครับ โอ้โหลมอีกแล้วผม ว่าผมยิงลมบ่อยเกินไปแล้วมั้งท่านผู้ชม เรียบร้อยโดนสไนตัด ตายครับ ตายเพิ่มครับ ตายต่อไปครับ คอมครับไม่ต้องเล่นครับ ผมตัดแบบเดิมเลยครับท่านผู้ชมผมต้องเล่นให้เพื่อนอะที่รู้
Affirmative.
เรียบร้อยครับ ตายไป ตายต่อไปครับ ตายไป ไม่ต้องเล่นครับ
Nice.
ตายไป โกดังครับ ไม่ต้องเล่นครับ ไม่ต้องเล่นครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห ไอ้โบ๊ทเกินไป โอ้ยโดนแสง จบเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เป็นยังไงบ้างครับผมกับ Sniper Engraving PSG-1 นี่เป็นคลิปที่ผมยิงได้มากที่สุดแล้วนะครับ ปกติ PSG-1 ที่ผมยิงได้เนี่ย แล้วอยู่ในช่องนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 34 คิวนั่นเองนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมยิงได้ถึง 44 เลยนะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้สึก happy มากครับ <laughs> และที่สำคัญเนี่ยผมเก็บหมดทีมด้วยนะ ไม่มีอะไรที่จะรู้สึกชื่นใจแล้วก็ประทับใจไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ดีใจสุดๆไปเลยเว้ย ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ